ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับ ผมโจโจทันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำ เอ่อคลิปที่แล้วผมเปิดได้พี่เมย์ไปแล้วเนาะได้อาวุธประจำตัวพี่เมย์ไปแล้วด้วย แล้วทีนี้ผมก็มาไล่อ่านคอมเมนต์เนาะว่าเอ้ยเล่นพี่เมย์เนี่ยมันฟาร์มชาตินี้อยู่ยันชาติหน้าเลยนะเออมันจะมีสายอะไรให้เล่นบ้างไหมผมก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ก็ปรากฏว่า ยุคใหม่เนี่ยมันจะมีสายที่เรียกว่าสายจุดมะเฟืองใช่ไหมเล่นกับธาตุไม้ซึ่งอันนี้ผมไม่ทันและความรู้ผมตันมาก พอไปดูวิธีการเล่นของสายจุดมะเฟืองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอืมมันมันไม่น่าใช่ทางผมอะเพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนตัวธาตุไม้เอาน้ำเลี้ยงแล้วก็ให้พี่เมย์มาจุดสายฟ้าจุดชนวนอะไรพวกเนี้ยโอเคสายจุดมะเฟืองเนี่ยมันถูกมันประหยัดแต่ว่ามันเล่นยากสำหรับผมแล้วกันนะสำหรับผมมันผมถือว่ามัน mechanic มันเยอะ ผมอยากจะแบบว่ากด skill ปุ๊บแล้วก็ฟัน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 แรงๆ ซึ่งมันมีอยู่สายหนึ่งที่ค่อนข้างถูกใจผมเลยก็คือสายแบบ hyper carry นะครับ แล้วทีนี้ผมก็มาเจอความจริงว่าเออถ้าอยากจะเล่นสาย hyper carry เนี่ย พี่เมย์เนี่ยมันควรจะ C2 หรือเปล่า เพราะว่า C2 ของพี่เมย์เนี่ยมันเจาะเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะอ่าไอเราก็แบบอ้าวเหรอ ถ้าเกิดว่าจะเล่น hyper carry ต้องเจาะเกราะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหมมันถึงจะแรง เอ่อผมก็แบบคิดวกวนตอนแรกเนี่ย คุณดูเพชรผม ผมเหลือเพชรอยู่ หมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมแล้วก็ เพราะว่าพี่เมย์ออกเร็วไง ก็เลยเสียหายน้อย นี่ยังแทบไม่เข้าเพชรที่ฟาร์มมาเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วที่ผมก็ไปคุยกับเพื่อนไว้ว่าแบบเอ้ย เพื่อนอยากเล่นพี่เมย์แบบเนี้ยมันมีวิธีอะไรแนะนำไหมจัดธงจัดทีม ตู้พี่เมย์ไง เอา C2 C2 เลยเหรอ เออเนี่ยก็ตู้นี้มันมีมันมีตัวที่เล่นกับพี่เมย์ตั้งหลายตัว ถ้าเกิดว่าแบบได้ตัวอื่นมาก็กินเป็น C6 ก็มันก็ได้โอเคนะ มันก็เล่นด้วยกันได้อะไรเงี้ย ต่อให้ไม่ได้พี่เมย์ C2 มา มันก็ยังพอถูๆไถๆแต่ถ้าเกิดว่าได้พี่เมย์ C2 มาก็คุ้ม แล้วก็แบบเออแล้วกูจะไม่ต้องมีคุณภาพชีวิตอย่างอื่นเลยเหรอเพื่อน คือสำรวจกูก็วิ่งช้าเออสู้กูก็ยังชนะบ้างแพ้บ้างอะไรเงี้ย แล้วมึงยังจะให้กูเปิดอีกเหรอเพื่อน เออเพื่อนผมมันก็บอกว่า เฮ้ย เนี่ย ตัวละคร End Game Hyper Carry ผ่านทุกคอนเทนต์ ตั้งแต่ตัวเปิดมาจนถึงปัจจุบันพี่เมย์ไม่เคยตก meta ถ้ามึง C2 นะ ไปไหนก็ได้แล้ว ไม่มีใครสู้มึงแล้ว โอเค มันก็เลยกลายเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับเอาจริงๆแล้วผมก็ค่อนข้างจะไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ผมมีผมมีศรัทธานะเว้ยเออมันเป็นสายแห่งศรัทธาที่แบบว่ามันมีวิธีเล่นพี่เมย์ง่ายๆเก่งๆแต่กูไม่เลือกไงกูเลือกเล่นแบบเลือกเล่นสายที่มันไปสุดพี่เมย์ของผมจะ C2 หรือเปล่าอ่ะมาเลยไม่รอแล้ว อันนี้รีนะไม่มีการันตีอะไรทั้งนั้นนะครับเริ่มจากหนึ่งใหม่ let's go พี่เมย์มาเถอะผมจะได้ C สอง มาไหม โอ้ยยิดแค่สิบโลแรก พี่เมย์ จริงเหรอ พี่เมย์รักผม ผมรักพี่เมย์ผมรักพี่เมย์มากผมศรัทธาใน Raiden Shogun จริงๆโอ้โห อีหนึ่งมาแล้วครับ เย็ดแค่ อุ้ย เนี่ยพี่เมย์ พี่เมย์ต้องมา C สอง แล้วเนี่ยโอ้โหผมปั้นไว้มาแล้วนี่มาแล้วครับ C หนึ่ง ครับ จึง ขาดอีกแค่ตัวเดียวผมขอพี่เมย์อีกคนเดียวเท่านั้นมีอยู่ที่โอ้ยผมขนลุกเลยผมขนลุกพี่เมย์ โชกุน ผมขนลุกมากมาเลยพี่เมย์ C สอง พี่เมย์นับใหม่โลที่สิบ พี่เมย์พี่เมย์โอ้โหยิ่งแค่ มันอะไรวะเนี่ยพี่เมย์ พี่เมย์ผมรักพี่เมย์ ไอ้เหี้ยอะไรวะ พี่เมย์ C สอง ไว้ พี่เมย์ต้องมาแล้ว C สอง พี่เมย์ C สอง พี่เมย์โอ้โหชีตพี่เมย์กูกลายเป็นผี อันนี้ไม่ใช่พี่เมย์พี่เมย์ทัวร์หด โอเค โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรยังไหวอยู่พี่เมย์ มาสิบโลใหม่โลที่สิบมาเลย บึ้มโอเคอ่ะค่อยค่อยรู้สึกแบบ ค่อยรู้สึกปกติหน่อยเฮ้ยได้เป็นเน็ตมาโอเค ค่อยแบบนี้รู้สึกค่อยรู้สึก safe zone หน่อยว่าแบบเออมันต้องเกลือบ้างมึงไม่ใช่มึงจะมาทุกสิบนะฮะโอเคเอายี่สิบไปเลยปึ๊บ ยี่สิบมาไหมอ่านี่แหละปกติเออปกติของ Genshin Impact เป็นงี้แหละเอาไปสามสิบ go สามสิบมาเลย ปั๊บอ่ายาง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 โอเคโอเคเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับมาสลิมสวัสดีนะฮะ มาเลยสี่สิบพี่เมย์ต้องมาแล้วเจ้าสี่สอง สี่สิบมายังยังยังสี่สิบโอเคโอเคโอเค พี่เมย์มาอีกมาห้าสิบผมไม่รอแล้วผมจะเอาพี่เมย์ห้าสิบ yes วู้ นี่แหละครับพี่เมย์ C สอง มาจริง วู้ฮู้มาพร้อมสลิม นี่แหละพี่เมย์ C สอง ใช่ไหมพี่เมย์ C สอง เนี่ยพี่เมย์ C สองโอ้ สุดยอด แน่โคตรเท่เลยพี่เมย์ C สอง อุ้ยเหี้ยแม่งเฮงว่ะเฮงจริง ผมบอกเลย Genshin Impact ไม่เคยรักผมขนาดนี้มาก่อน มีแต่ patch นี้แหละที่แบบ C สองก็มาอาวุธก็มาขนลุกไอ้เนี่ยกูใช้ดวงทั้งชีวิตหมดแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ยขอขอบคุณทุกคนครับผมมาแค่นี้แหละผมมาแป๊บเดียวผมมาเพราะว่าผมอยากจะเปิดเป็น อ่าไม่รู้จะพูดยังไงผมอยากจะมาลงคลิปบันทึกเหตุการณ์ในชีวิตผมว่าครั้งหนึ่งผมเล่น Genshin Impact แล้วผมเปิดได้พี่เมย์ อี สอง พี่เมย์รักผมและผมรักพี่เมย์ครับผมขอบคุณมากครับ so long good night ครับผม